ชี้วัดที่ 10 นะคะ ระดับความสำเร็จของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนคุณภาพในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะนะคะ ทั้งโรงเรียนหลักและโรงเรียนเครือข่ายค่ะ โดยโรงเรียนหลักนะคะ เป็นเฟรมถัดไปนะคะ โดยโรงเรียนหลักนะคะ จะได้แก่โรงเรียนคุณภาพระดับประถมนะคะ ระดับมัธยม และโรงเรียนที่สามารถดำรงตนอยู่ได้ อย่างมีคุณภาพหรือ stand alone นะคะ โดยจะยึดตามประกาศของสปทนะคะ เรื่องรายชื่อโรงเรียนคุณภาพประกาศณวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ซึ่งระบุไว้ทั้งหมด 349 โรงเรียนนะคะ ในตัวชี้วัดที่ 10 ค่ะ ในเรื่องของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ จะหมายถึงการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทำหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนนะคะกำกับดูแลโรงเรียนคุณภาพในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยพิจารณาได้จากในส่วนไหนบ้างนะคะ เราจะพิจารณาได้ใน 5 ตัวนะคะ ก็คือในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องมือทางการศึกษานะคะ ว่ามีทั่วถึงเท่าเทียมมีคุณภาพมีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะ ดูจากเครือข่ายการมีส่วนร่วมค่ะ มีการแสวงหาการมีส่วนร่วมกับบุคคลหน่วยงานทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาหรือไม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนเครือข่ายที่มีการจัดการเรียนรวมนะคะ หรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนคุณภาพนะคะ แล้วก็ครูนะคะ โรงเรียนคุณภาพมีครูครบชั้น ครบวิชาเอก มีจำนวนครูเหมาะสมกับจำนวนนักเรียนและบริบทของโรงเรียน รวมไปถึงข้อสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการยกระดับคุณภาพการศึกษา ในที่นี้เราดูในเรื่องของจุดเน้นทั้ง 8 ด้านนะคะ 8 ด้านได้แก่ด้านไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นด้านความปลอดภัยของผู้เรียนค่ะ ระบบประกันคุณภาพนะคะ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พุทธศักราช 2551 นะคะ เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนนะคะ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning ในเรื่องของการพัฒนาครูนะคะ การเรียนการสอน การวัดประเมินผล การนิเทศกำกับติดตาม และอันสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของ Big Data ค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของประเด็นการติดตามและประเมินผลในรอบ 6 เดือนนะคะ จะประกอบไปด้วย 4 ประเด็นการพิจารณาค่ะ โดยเริ่มจากประเด็นแรกนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีแผนงานหรือโครงการหรือกิจกรรมนะคะ เพื่อดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพนะคะ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ เอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบนะคะ ก็จะเป็นตัวแผนงานโครงการกิจกรรมในการขับเคลื่อนนะคะ ในภาพรวมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ โดยจะมีรายละเอียดนะคะ ที่แสดงถึงแนวทางการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพในสังกัดนะคะ ในการส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ มีปฏิทินการดำเนินงานที่ชัดเจนค่ะ ในเรื่องของแผนเรียนรวมของโรงเรียนคุณภาพนะคะ ว่ามีแผนที่จะดำเนินการอย่างไรนะคะ หรือในเรื่องของแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกันค่ะ เพื่อส่งเสริมโรงเรียนคุณภาพที่จะไปใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนหลักนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแผนการรองรับนักเรียนโรงเรียนคุณภาพ อันนี้จะเป็นในส่วนของสำนักงานเขตที่เป็นระดับมัธยมค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของแผนพัฒนาคุณภาพในที่นี้ก็คือ stand alone นะคะ โดยแผนดังกล่าวก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนค่ะ ในเรื่องของการเสริมทักษะชีวิตนะทักษะอาชีพนะคะ ให้เหมาะสมตามบริบทพื้นที่นะคะ เชื่อมโยงสู่อาชีพและการมีงานทำของนักเรียนค่ะ ประเด็นการพิจารณาที่2นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีการขับเคลื่อนการทำงานตามแผนงานโครงการกิจกรรมนะคะ เอกสารที่เราจะดูใน2ตัวนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารสร้างความเข้าใจนะคะ กับในส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนนะคะ โดยเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ จะต้องดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมนะคะ เป็นไปตามปฏิทินการดำเนินงานที่กำหนดเอาไว้นะคะ ดูได้จากในเรื่องของผลการงานในแต่ละกิจกรรมนะคะ หรือภาพกิจกรรมต่างๆค่ะ ประเด็นที่3นะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพและการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ อันนี้เราจะดูอยู่3ประเด็นค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของเครือข่ายนะคะ การส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนคุณภาพให้มีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมกับบุคคลหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็อันที่2จะเป็นในเรื่องของโรงเรียนเครือข่ายเข้ามาร่วมในการจัดการเรียนรวมนะคะ หรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนคุณภาพนะคะ อันที่3จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนคุณภาพในการยกระดับคุณภาพนะคะ ให้ครอบคลุมในภาพรวมจุดเน้นทั้ง8ด้านค่ะ ประเด็นที่4นะคะ จะเป็นในเรื่องของสำนักงานเขตนะคะ มีการนิเทศกำกับติดตามการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพและการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะ สิ่งที่เราจะดูนะคะ เราจะดูได้จากในตัวของแผนปฏิทินการนิเทศกำกับติดตามนะคะ รวมถึงในเรื่องของบันทึกการตรวจเยี่ยมหรือรายงานการนิเทศค่ะ เกณฑ์การพิจารณานะคะ ในรอบ 6 เดือนนะคะ จะดูจากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีการดำเนินการตามประเด็นการพิจารณารอบ 6 เดือนนะคะ เริ่มจากระดับ 5 ค่ะ จะต้องมีความชัดเจนใน 4 ประเด็นนะคะไล่ระดับลงมานะคะ ระดับ 4 จะชัดเจน 3 ประเด็น ระดับ 3 จะชัดเจน 2 ประเด็นนะคะ ระดับ 2 ชัดเจน 1 ประเด็น และระดับ 1 นะคะ คือไม่ชัดเจนทุกประเด็นค่ะ สำหรับประเด็นการติดตามนะคะในรอบ 12 เดือน อันนี้เราจะมีทั้งหมด 1 ประเด็นการพิจารณาค่ะ ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีผลงานหรือรูปแบบนะคะ หรือแนวทางหรือนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่ดี หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศคืออย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ เอกสารที่จะต้องนำส่งในระบบนะคะ จะเป็นเอกสารแนบตัวชี้วัดที่ 10 นะคะ รายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพค่ะ ซึ่งเอกสารดังกล่าวนะคะ เราได้มีการจัดทำเป็นไฟล์ Word โดยขอให้ท่านรายงานกลับมาในรอบ 12 เดือนนะคะสำหรับในตัวเอกสารแนบค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะกล่าวรายละเอียดในเฟรมช่วงท้ายๆนะคะ เกณฑ์การพิจารณาในรอบ 12 เดือนนะคะ เราจะดูจากการที่เขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีผลงานรูปแบบแนวทางนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่ดีเป็นเลิศนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ถ้าเราดูจากในระดับที่1นะคะ จะเป็นในเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษาไม่มีเลยนะคะ ไม่มีผลงานรูปแบบแนวทาง คือไม่มีทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะ พอระดับที่2เขตพื้นที่มีค่ะ มีผลงานรูปแบบแนวทางนะคะ ในด้านการบริหารจัดการหรือ การใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ คือมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ระดับ3นะคะ เขตมีทั้ง2ด้านค่ะ ระดับที่4นะคะ เขตมี2ด้าน แล้วเราจะมีในข้อที่2ที่เป็น top up ในส่วนของโรงเรียนนะคะ ที่มีผลงานหรือรูปแบบแนวทางนะคะ ในด้านการบริหารจัดการสถานศึกษานะคะ หรือด้านการจัดการเรียนการสอนคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และระดับที่5นะคะ เขตพื้นที่นะคะจะมีผลงานรูปแบบนวัตกรรมนะคะ ทั้ง2ด้านในขณะเดียวกันโรงเรียนคุณภาพในสังกัดนะคะ ก็จะมีผลงานแนวทางรูปแบบนะคะ ใน2ด้านเหมือนกันค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ในเฟรมถัดไปเราจะมีตารางแสดงบอกค่ะ ค่ะ จากที่เห็นนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ เขตพื้นที่ก็จะไม่มีผลงานแนวทางเลยนะคะ พอระดับ2นะคะ 2 3 จะเห็นว่าเขตพื้นที่จะมีผลงานนะคะ แต่ว่าในระดับ2ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง ด้านการบริหารจัดการหรือการใช้ทรัพยากรนะคะ ระดับ3ก็คือจะต้องมีทั้ง2ด้าน พอระดับ4ค่ะ เขตมี2ด้านแล้ว แต่โรงเรียนนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็ระดับ5ก็คือทั้งเขตทั้งโรงเรียนจะต้องมีใน2ด้านที่เรากำหนดให้ นะคะ ค่ะ สำหรับเฟรมถัดไปนะคะจะเข้าสู่ในเนื้อหาเอกสารในตัวชี้วัดแนบที่เราได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นนะคะโดยจะเป็นในเรื่องของรายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพนะคะจะประกอบไปด้วย4ส่วนค่ะส่วนที่1นะคะจะเป็นในเรื่องของความก้าวหน้าในรอบ12เดือนของการดำเนินการในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพค่ะ ซึ่งท่านได้ดำเนินการต่อเนื่องจากในรอบ6เดือนที่ผ่านมาอย่างไรนะคะทั้งในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการหรือในเรื่องของเครือข่ายนะคะ เฟรมถัดมาค่ะ จะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนให้โรงเรียนเครือข่ายนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรวมนะคะหรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันในที่นี้นะคะในรอบ12เดือนเราจะมีตารางให้ท่านนะคะได้กรอกเพิ่มนะคะว่าจำนวนโรงเรียนเครือข่ายที่ท่านเข้าร่วมในการจัดการเรียนรวมนะคะหรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันของท่านนะคะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ สำหรับในเรื่องของการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะ มีการใช้ทรัพยากรในด้านใดบ้างนะคะรายละเอียดปริมาณที่ใช้ร่วมกันนะคะเช่นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันในเรื่องของสื่อการเรียนรู้นะคะหรือหนังสือหรือจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ห้องวิทยาศาสตร์ทรัพยากรบุคคลจะเป็นในเรื่องของการที่ครูนะคะ ของโรงเรียนเครือข่ายเข้าไปร่วมในการจัดการเรียนสอนร่วมกับโรงเรียนหลักนะคะ ค่ะเฟรมตัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความก้าวหน้าในการยกระดับคุณภาพนะคะ ภาพรวมทั้ง8จุดเน้นนะคะว่าหลังจากที่ท่านขับเคลื่อนไปแล้วในรอบ6เดือนนะคะในรอบ12เดือนความก้าวหน้าของท่านท่านดำเนินการต่อไปยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการนิเทศกำกับติดตามค่ะ ในส่วนที่2นะคะจะเป็นผลกระทบเชิงบวกนะคะหรือในเชิงของภาพความสำเร็จของการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพค่ะ จะเป็นในด้านของผู้เรียนนะคะสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการมาแล้วในรอบปีของท่าน ในผู้เรียนนะคะเกิดผลสำเร็จอะไรบ้างนะคะด้านครูและบุคลากรด้านผู้บริหารสิ่งที่สำเร็จมามีอะไรที่ทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะคะด้านโรงเรียนด้านภาคีเครือข่ายค่ะ เฟรมถัดมานะคะอันนี้จะสัมพันธ์กับในตัวของประเด็นการพิจารณานะคะว่า ทางเขตพื้นที่นะคะหรือทางโรงเรียนมีผลงานรูปแบบแนวทางนวัตกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่นะคะโดยจะมีให้ท่านได้ใส่รายละเอียดนะคะทั้งชื่อผลงานขั้นตอนวิธีการผลสำเร็จนะคะว่าสิ่งที่ท่านทำมานะคะ มีรายละเอียด อย่างไรบ้างคือท่านจะต้องระบุให้มีความชัดเจนนะคะ สำหรับส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะนะคะซึ่งจากรายละเอียดที่กล่าวมานะคะเอกสารแนบดังกล่าวนะคะจะเป็นข้อมูลสำหรับในการรายงานการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพนะคะในภาพรวมของสปท.ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ในปีก่อนเราจะมีการเก็บนะคะแต่ปีนี้เราจะรวมเข้ามาในตัวชี้วัดนี้ค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่10นะคะขอนำเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ